สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่อง เหน่งวังยาวนะครับเนาะครับในคลิปนี้ครับกะสิมานะว่าง แนวทางเลข3ตัวตรงๆนะครับเนาะตามสูตรเท่านะครับเนาะตามสูตรที่ได้คำนวณไว้ครับตามสูตรที่ได้คำนวณไว้ สำหรับแนวทางเลข3ตัวงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับเนาะกะสิว่าง เต็มสูตรนะครับเนาะทั้งเลขเด่นทั้งเลข หลักร้อยเฮาที่คำนวณไว้ครับเอามาประกบเป็น3ตัวเฮานะครับทั้งเลข หลักหน่วยเฮาครับ ครับก่อนให้เบิ่งแนวทางครับให้เบิ่งคำเตือนจากทางช่องก่อนเลยครับ คำเตือนทางช่องมันแช่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สำหรับแนวทางเขานะครับเนาะ หลักร้อยนะครับถือว่าหลักร้อยเนี่ยถ้าผู้ใดเข้า3ตัวตรงๆนี่ก็ถือว่าเก่งเติบเด้อพี่น้องครับ เลขหลักร้อย เลขหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยนี่ถ้าได้เข้า ก็บ่ธรรมดาเลยครับเด้ออันนี้วางเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับเพื่อผู้ใดมีมักตัวใดเนาะครับเนาะ สำหรับที่เฮาคิดไว้เนาะครับเนาะหลักร้อยเฮาครับ ที่คิดไว้ครับหลักร้อยเราเด่นไปที่เดี๋ยวเขียนหน่อยครับ หลักร้อย หลักร้อยเด่นไปที่7และ0ลอง เก่านะครับเนาะ7และ0ลอง9ครับ นี่ครับสำหรับหลักร้อยที่เราคำนวณไว้นะครับเนาะ ก็มี เด่น7และ0 3สูตรครับที่ร่องกันก็มี5 6 8นะครับเนาะ5 6 8 9ที่ร่องไว้ก็มี5 6 8 9ครับลอง5 6 8นะครับเนาะ ที่มาชนกันเทชนไปที่7กับ8ครับ ส่วนเลขเด่นเฮาครับเลขเด่น เลขเด่น เลขเด่นหลักสิบเฮาเลขวงในเฮา เลขเด่น เด่นหลักสิบ หลักสิบตรงกับเลขวงในก็คือ7กับ8แต่เลขเราคำนวณได้อีกสูตรหนึ่งก็คือ7กับ8อีกสูตรหนึ่งได้8กับ9ครับ8กับ9 8กับ9แต่เลขดับในกองฉลากก็มีนะครับเนาะกองฉลากไม่มีเลขดับครับบนแต่หลักสิบหลักหน่วยบนมันดับ9ครับก็เล่นเน้นไปที่8 9ก่อนนะครับเนาะเน้นไปที่8 9ก่อนครับ ส่วนหลักหน่วย หลัก หน่วยบน หลักหน่วยบนเฮามี2สูตรครับสูตรหนึ่งเฮาได้5 9 0 1ครับ นี่สูตรที่1นี่สูตรที่2สูตรเก่าเฮาครับ1 3 6ครับ เดี๋ยวให้ท่านทำช่องมือแป๊บหนึ่งครับสำหรับสูตรเก่านะครับเนาะ นี่ครับสูตรเก่าครับจะเดินต่อระเปานะครับเนาะสูตรเก่าครับสูตรที่ว่าประกบมาทำมาชมเบิงงวดที่แล้วครับแต่ว่าหลักสิบเรามันตายนะครับเนาะหลักสิบเฮามันตายครับหลักหน่วยเขาไปที่7ครับงวดนี้ครับ นี่1กรกฎาคมครับได้ไปที่136นะครับ136นะครับเนาะสูตรเดิมของเราแต่ว่าก็ อันนี้ก็สูตรเก่าอีกคือกันครับสูตร5ตัวนี้ก็สูตรเดิมครับ สูตร5ตัวกับสูตรเดิมเหมือนเก่าครับหลักหน่วยครับเดี๋ยวหาตำราแป๊บหนึ่งครับอยู่เล่มไหนเนาะครับพี่น้องครับ หลัก สูตรเดิมนะครับเนาะ ครับเห็นแล้วครับสำหรับสูตรเดิมครับ สูตรเดิมครับสูตรนี้ได้6กับ7 6 7ครับแต่ว่ามับกบกับ ตัวนี้ครับงวดที่แล้วครับได้1567พี่น้องครับ1567ครับ1567นะครับเนาะอันนี้สูตร ใส่มาอันนี้สูตรนี้ใช้จริงมา1งวดครับแต่ว่าเดินมากะหมดปีนะครับเนาะเดินมาหมดปีครับ แต่มันใส่งวดเมื่อกี้ครับเข้าไปที่7ครับเนาะเข้าไปที่7วันนี้ได้ สูตร9ครับ5901ครับ ถ้า2สูตรบ่ตายยังไงพี่น้องครับ5901 59 5901ครับถ้า20ไม่ตาย ชนไปที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ แต่ว่า1ก็0ก็ติดดับ0ติดดับ9ติดดับ นี่สงสัยอยู่2ตัวนี่นะครับ นี่1กับ5นะครับ1กับ5แต่ว่าเราตามสูตรก่อนนะครับเนาะสูตรที่เด่นครับ สูตรเด่นก็ คิดเป็น3ตัวนะครับเนาะเอา7ก่อนเลยครับ7 8 7 7 1 7 7 1อันนี้ก็7 8 1 7หลักร้อยนะครับเนาะอันนี้ก็0 0 7 1 0 8 1ครับ7กับ0 1กับ1ชนกัน0 0กับมาแห้งครับ0สีดับอยู่หรือเปล่านะครับเนาะ ชอบไปที่0กับ3นี่ครับ อย่าแป๊บหนึ่ง ได้ที่7 7 0 0 0 7 0แล้วก็7 8 0 0 8 0จะคู่เราพี่น้องเขียนถือว่าครับเนี่ย7 8 1เลขอันนี้เลส0อ๋อ0 7 1เลยแล้วครับ ขาไปที่ ชอบไปที่นะครับเนาะ013ครับชอบไปที่013 013ก็ต้อง0 7 3 7 7 3แล้วก็7 7 3แล้วก็7 8 3 0 8 3นี่ครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะ แนวทาง3ชุดนะครับ3ตัวครับ3ตัวครับเอาประมาณนี้นะครับเนาะ2 4 6 8 10 12 12ถ้าหามานะครับเนาะถ้า5มา9นี่บ่มาคนไหนครับ ถ้าหามานี่ ถ้า5มาก็จะเป็น0 0 7 5 0 8 5 7 7 5แล้วก็7 8 5นี่ครับสำหรับแบบสูตรเต็มสูตรนะครับเนาะเต็มสูตรที่ว่าตัดเทวดาเด่นไปที่ตัวเดียวครับ คือ1ครับ เด่นที่ตัวเดียว1 1ก็คือ นี่ครับ0 8 1 0 7 1นี่ถ้า1มานะครับเนาะถ้า1มาครับถ้า1มาก็ MTC คูครับแต่ว่าชอบส่วนตัวนะครับเนาะชอบส่วนตัว ติดดาวครับ ชอบส่วนตัวอันนี้ก็ลองหน่อยครับเนาะอันนี้ก็ลองมา ครับ นี่ครับสำหรับชุดเต็มหลัก3ตัวตรงนะครับเนาะ3ตัวตรงครับไก่ท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเบิ่งครับแคปหน้าจอไว้ครับแต่ว่าตัวนี้ดังๆครับพี่น้องครับไทยสารนะครับเนี่ยเลขไพศาลตัวนี้อย่างดังเลยครับเนี่ย นี่083นะครับยังดัง ถ้าภาคอีสานเพราะว่าบ่ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับแต่ว่า เพราะว่าเห็นอยู่หลายเส้นนะครับหลายเส้นทั้งเลขซ่องทั้งเลขหยังกันดังๆนะครับเราเลขตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอนะครับเนาะกับ3ตัวสูตร3ตัวตรงๆนะครับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ16คู่นะครับเนาะ16หางครับ16หาง แต่ว่า ชื่นชอบไปที่1นะครับเนาะ เหลี่ยมที่1ครับชื่นชอบไปที่4หางนี้นะครับเด้อ สำหรับแนวทางครับเน้นติดดาวไปที่ตัวเดียวนะครับเนาะอันนี้ล่องครับล่องหมดครับ นะครับสำหรับแนวทางครับเลข3ตัวตรงนะครับเนาะท่านแคปหน้าจอไปเปรียบเทียบกับเลขเซียนอาจารย์อื่นนะครับเนาะเซียน ผู้บนไห้เก่งๆไห้แม่นๆนะครับเนาะสำหรับแนวทางครับ ในคลิปนี้ครับกะขอบคุณทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับเนาะในช่องในวังยาวครับในทุกคนโชคดีโชคมันทุกคนครับวันที่1กรกฎาคม2565สุผู้คนครับทั้งช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนำทางนำเสนอนะครับเป็นแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยครับเทศตามสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับเลขก็มีเขามีหลุดนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางครับให้ท่านผู้ชมครับได้เปรียบเทียบกับเซียนอื่นนะครับเนาะเลขก็มีเขามีหลุดครับผู้ใดว่าง3ตัว ถือว่าแม่นถือว่าเก่งเต็มเลยครับเนาะ3ตัวตรงครับถ้าว่ารักร้อยรักสิบรักหน่วยเฮาเดินต่อมันก็คือมานะครับ ครับในคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับเนาะขอบคุณผู้คนครับในคลิปหน้าพรไหมครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับขอสวัสดีครับผู้ใดเข้ามารับชมฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับเด้อสิบ่พลาดแนวทางดีๆจากทางช่องครับสวัสดีครับ